สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ในรายวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคม สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา กับครูปริชาติบุตรชานะคะ หรือครูกุ๊กไก่นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดคือความหมายของการพัฒนาตนเอง กอไก่ การช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้มีความสุข ขอไข่ การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน คอควาย การปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นทั้งทางด้านความคิดและพฤติกรรม งองู การรักษาความสะอาดบ้านของตนเองอย่างเดียว คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันว่าการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองก็หมายถึงการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อกอไก่ การช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็หมายถึงชุมชน ขอไข่ การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ก็หมายถึงชุมชนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตนเอง คอควาย การปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นทั้งทางด้านความคิดและพฤติกรรม ข้อนี้มีตนเองนะคะ ก็เก็บไว้ก่อน งองู การรักษาความสะอาดบ้านของตนเอง ก็มีตนเอง แต่เขาบอกว่าอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อย่างเดียวก็หมายถึงกิจกรรมเดียว ไม่ ไม่ครอบคลุมถึงการพัฒนาตนเองนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอคอควายค่ะ ข้อสอง ข้อใดคือความสำคัญของการพัฒนาชุมชนและสังคม กอไก่ ทำให้ชุมชนและสังคมน่าอยู่ ผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอไข่ เพื่อเพิ่มประชากรในพื้นที่ให้มากขึ้น คอควาย เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับผู้นำชุมชน งองู เพื่อควบคุมความคิดเห็นของคนในชุมชน ค่ะ ความสำคัญของชุมชนนะคะ ก็คือ การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ การทำให้ชุมชนสังคมน่าอยู่ ผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็อาจจะหมายถึงดีดีขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ แนวคิดพื้นฐานของการพัฒนาครอบครัวคืออะไร กอไก่ การสร้างความรัก ความผูกพัน และความเข้าใจกันในครอบครัว ขอไข่ การแข่งขันว่าครอบครัวไหนจะมีทรัพย์สินมากกว่ากัน คอควาย การที่ทุกคนในครอบครัวต้องทำตามคำสั่งของคนใดคนหนึ่ง งองู การไม่สนใจกันและต่างคนต่างอยู่ ซึ่ง แนวคิดพื้นฐานนะของการพัฒนาครอบครัวคืออะไรใช่ไหมคะ การสร้างความรักความผูกพัน และความเข้าใจกันในครอบครัวนะคะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนขอไข่การแข่งขันว่าครอบครัวไหนมีทรัพย์สินมากกว่ากัน ทรัพย์สินซึ่ง ความคิดพื้นฐานของการพัฒนาครอบครัวทรัพย์สินไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เป็นแนวคิดหลักนะคะ คอควายการที่ทุกคนในครอบครัวต้องทำตามคำสั่งของคนใดคนหนึ่งซึ่งแนวคิดพื้นฐานของครอบครัวก็คือความเสมอภาคกันซึ่ง ถือประชาธิปไตยเสียงข้างมากของคนในครอบครัวเป็นหลักนะคะ งองูการไม่สนใจกันและต่างคนต่างอยู่ซึ่งแนวคิดพื้นฐานของการพัฒนาครอบครัวก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะการพัฒนาชุมชนและสังคมสามารถทำด้วยวิธีใดกอไก่ทุกคนในชุมชนร่วมกันดูแลรักษาความสะอาดและช่วยเหลือกันขอไข่ให้รัฐบาลเข้ามาสร้างสิ่งทุกอย่าง ให้ชุมชนคอควายเก็บขยะในบ้านของเราเองเท่านั้น งองูไม่สนใจกิจกรรมของชุมชนซึ่งเราก็บอกไปแล้วนะคะว่าการพัฒนาชุมชนและสังคมสามารถต้องทำร่วมกันนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ปัญหา ของชุมชนนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ ทุกคนในชุมชนร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด และช่วยเหลือกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อห้าข้อใดคือประโยชน์ที่สำคัญที่สุด ของการพัฒนาครอบครัวกอไก่เกิดความขัดแย้งในครอบครัวมากขึ้นขอ ขออภัยค่ะกอไก่เกิดความขัดแย้งในครอบครัวมากขึ้นขอไข่ทำให้ครอบครัวอ่อนแอลงคอควายสมาชิกในครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขมากขึ้นงองูทำให้เสียเวลาไปกับเรื่องไม่จำเป็น เราจะเห็นว่าข้อใดคือประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาครอบครัวนะคะ ข้อกอไก่ก็คือความขัดแย้งในในครอบครัวมากขึ้น ซึ่ง ถ้าเกิดความขัดแย้งนะคะก็จะไม่เกิดประโยชน์นะคะข้อหนึ่งข้อกอไก่ก็ ไม่ไม่มีประโยชน์นะคะ ขอไข่ทำให้ครอบครัวอ่อนแอลงอ่อนแอลงก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ตัดไปคอควาย สมาชิกในครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขมากขึ้น อันนี้ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขมากขึ้น งองูทำให้เสียเวลาไปกับเรื่องไม่จำเป็น คำตอบก็คือข้อคอควายค่ะ คือสมาชิกมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นก็คือ มีประโยชน์มีความสำคัญนี่เองนะคะ ข้อหกค่ะ ข้อใด อธิบายความหมายของข้อมูลได้ถูกต้องที่สุดกอไก่สิ่งที่ผ่านกระบวนการ การประมวลผลแล้วขอไข่ข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวต่างๆที่ยังไม่ผ่านการประมวลผลคอควายความคิดเห็นของผู้อื่นงองูรูปภาพที่สวยงามเท่านั้น ซึ่งข้อมูล ข้อมูลความหมายของข้อมูลก็คือ ข้อ ข้อเท็จจริงเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เก็บรวบรวมไว้และยังไม่ผ่านการจัดระเบียบหรือวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้งานทันทีเช่นตัวเลขชื่อวันที่นะคะข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆที่เก็บรวบรวมไว้แต่ยังไม่ผ่านการจัดการผ่านการจัดระเบียบหรือวิเคราะห์นะคะซึ่ง คำตอบก็คืออะไรคะ ขอไข่ค่ะ ข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวต่างๆที่ยังไม่ผ่านกับการประมวลผลนะคะซึ่งกอไก่สิ่งที่ผ่านการประมวลผลแล้วเขาเรียกว่าสารสนเทศนะคะ สารสนเทศค่ะ คือข้อมูลที่ถูกนำไปจัดเรียงหรือวิเคราะห์แล้วนะคะสารสนเทศความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลแต่ไม่ครอบคลุมนะคะ รูปภาพที่สวยงามเท่านั้น เป็นเป็นข้อมูลประเภทหนึ่งค่ะแต่ไม่ครอบคลุมนะคะคำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ข้อเจ็ด ถ้าครูถามว่านักเรียนชอบสีอะไรมากที่สุดคำตอบของนักเรียนจัดเป็นข้อมูลประเภทใดกอไก่ข้อมูลส่วนตัวขอไข่ข้อมูลชุมชนคอควายข้อมูลโรงเรียนงองูข้อมูลสภาพอากาศ ถ้าถามว่านักเรียนชอบสีอะไรมากที่สุด อันนี้คือเป็น นักเรียนชอบคือเป็น ข้อมูล ส่วนบุคคลนะคะส่วนบุคคล ซึ่งคำตอบก็คือข้อกอไก่ค่ะข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลชุมชนก็คือเรื่องราวหรือจำนวนคนในชุมชนนะคะ ข้อมูลโรงเรียนก็คือเรื่องราว ในโรงเรียนเช่นจำนวนของครูของนักเรียนในโรงเรียนนะคะแล้วก็ข้ององูข้อมูลสภาพอากาศก็คือข้อมูลสภาพอากาศเช่นสภาพอากาศร้อนหนาวค่ะ ต่อไปข้อแปดนะคะ หากต้องการทราบว่าคนส่วนใหญ่ในชุมชน ของเราประกอบอาชีพอะไรควรหาข้อมูลได้จากแหล่งใดกอไก่จากการดูหนังในโทรทัศน์ ขอไข่จากการสอบถามเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนคอควายจากการสำรวจอาชีพของคนในชุมชนหรือสอบถามจากผู้นำชุมชนงองูจากการอ่านป้ายโฆษณาทั่วไปค่ะถ้าต้องการทราบ ต้องการทราบ คนส่วนใหญ่ในชุมชนของเราว่าประกอบอาชีพอะไรเราควรหาข้อมูลจากแหล่งไหน ข้อกอไก่นะคะจากการดูหนังในโทรทัศน์ซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ขอไข่จากการสอบถามเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนก็อาจจะได้ข้อมูลเป็นบางบางส่วนนะคะเพื่อนนักเรียน คอควายจากการสำรวจ อาชีพของคนในชุมชนหรือสอบถามจากผู้นำชุมชนข้อนี้เป็นคำตอบคอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราต้องสอบถามหรือสำรวจอาชีพของคนในชุมชนนะคะ ค่ะ ข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะถ้าครูขอให้แต่ละคนบอกชื่อและนามสกุลของตนเองข้อมูลชื่อและนามสกุลของนักเรียน มีที่มาจากแหล่งใดกอไก่จากการสังเกตขอไข่จากการสำรวจคอควายจากการสอบถามงองูจากการทดลอง ถ้าครูให้ ขอให้แต่ละคนบอกชื่อบอกชื่อนะคะซึ่งซึ่ง กอไก่นะคะจากการสังเกตสังเกตก็คือ การสังเกตคือการ การเฝ้าการเฝ้าเฝ้าดูนะคะเฝ้าดูสำรวจก็คือการเก็บข้อมูลจำนวนมากนะคะ การสอบถามสอบถามก็คือ การถามตอบโดยตรงนะคะ จากการทดลองการทดลองคือการลงมือทำเพื่อพิสูจน์หาผลลัพธ์ การทดลองเช่นการทดลองปลูกพืชแต่ถ้าเราอยากรู้ อยากรู้ว่าชื่อของแต่ละคนนามสกุลอะไรเราก็ต้องสอบถามค่ะ สอบถามโดยตรงจากตัวนักเรียนเลยก็จะได้ คำตอบนะคะว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรคำตอบก็คือคอควายค่ะ ข้อสิบนะคะข้อใดคือข้อมูลของชุมชนกอไก่จำนวนสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนขอไข่ชื่อเล่นของเพื่อนในห้องเรียนคอควายจำนวนประชากรทั้งหมด ในหมู่บ้านหรือตำบลงองูอาหารที่นักเรียนชอบกิน ค่ะข้อใดคือข้อมูลของชุมชน ชุมชน ครูพูดไปแล้วนะคะว่าชุมชนก็คือหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านของเรานะคะหรือชุมชนของเรานั่นเองนะคะที่เราอาศัยอยู่ ถ้าเขาบอกว่ากอไก่จำนวนสมาชิกในครอบครัวครอบครัวก็ไม่ใช่ชุมชนนะคะ ชื่อเล่นของเพื่อนในห้องเรียน ห้องเรียนก็คือ ในห้องเรียนของเรา จำนวนประชากรทั้งหมดในหมู่บ้านหรือตำบลอันนี้คือประชากรทั้งหมดในหมู่บ้าน อันนี้นะคะคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะคอควาย ส่วนข้ององูอาหารที่นักเรียนชอบกินก็คือข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลชุมชน เพราะฉะนั้นข้อคอควายค่ะจำนวนประชากรทั้งหมด ในหมู่บ้านหรือตำบลคือข้อมูลของชุมชนค่ะ ข้อสิบนะคะ ข้อใดอธิบายความหมายของการพัฒนาตนเองได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เก่งขึ้นในเรื่องที่ต้องการ ขอไข่ การเล่นเกมให้ชนะเพื่อนอยู่เสมอ คอควาย การแต่งกายให้ทันสมัยตามแฟชั่น งองู การใช้เงินซื้อของที่ชอบมากๆ การครูอธิบายไปแล้วนะคะว่าการพัฒนาตนเอง คืออะไรนะคะ ในข้อต้นๆไปแล้วนะคะ ซึ่ง คำตอบนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เก่งเก่งขึ้นในเรื่องที่ต้องการนะคะ ซึ่งการพัฒนาตนเองก็คือการทำให้ตัวเองมีความรู้ มีความสามารถ มีทักษะ ให้ดีขึ้น ในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ค่ะ ข้อสิบเอ็ดก็คือข้อกอไก่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงตนเองให้เก่งขึ้นในเรื่องที่ต้องการ ข้อสิบสอง ทำไมการพัฒนาครอบครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ กอไก่ เพื่อให้ครอบครัวมีเงินทองมากมาย ขอไข่ เพื่อให้คนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและช่วยเหลือกันได้ดี คอควาย เพื่อให้คนในครอบครัวทุกคนมี ของเล่นใหม่ๆ งองู เพื่อให้คนในครอบครัวแต่ละคนอยู่แต่ในห้องของตนเองนะคะ ซึ่ง ทำไมเขาถามว่าทำไมจะต้องมีการ พัฒนาครอบครัวเป็นสิ่งสิ่งสำคัญนะคะ เราก็จะตอบตอบว่า กอไก่เพื่อให้ครอบครัวมีเงินทองมากมาย ซึ่งครูบอกไปแล้วว่าเงินทองไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่มันไม่ใช่เป้าหมายหลักนะคะของการพัฒนาครอบครัวนะคะ เพื่อทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและช่วยเหลือกันได้ดีค่ะ การพัฒนาครอบครัวก็คือ การทำให้ครอบครัวมีความสุข ข้อขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อคอควายนะคะ ข้อควายก็คือครอบครัวทุกคนมีของเล่นใหม่ๆ ซึ่งวัตถุสิ่งของนะคะ ไม่ใช่เป็น เป็นหลักนะคะของครอบครัวนะคะ ข้ององูก็คือเพื่อให้ครอบครัวแต่ละคนอยู่ร่วมกันอยู่ในแต่ละห้องของตนเอง ซึ่ง หลักของการพัฒนาครอบครัวก็คือทำการทำกิจกรรมร่วมกัน การทำกิจกรรม ร่วมกันนะคะ ก็ ถ้าต่างคนต่างอยู่ ก็ไม่ใช่แล้วค่ะ เหมือน ไม่ใช่การแยกตัวเองออกไปจากครอบครัวนะคะ ข้อคำตอบที่ถูกก็คือขอไข่ค่ะ ข้อสิบสามนะคะ ข้อใดแสดงแนวคิดพื้นฐานของการพัฒนาชุมชนได้ชัดเจนที่สุด กอไก่ การที่คนในชุมชนรอให้รัฐบาลเข้ามาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ขอไข่ การที่คนในชุมชนช่วยกันดูแลความสะอาด และสร้างกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้น ขอควาย การที่คนในชุมชนแต่ละคนทำมาหากินของตนเองโดยไม่สนใจผู้อื่น งองู การแข่งขันกับชุมชนอื่น ว่าใครมีสิ่งของที่ทันสมัยกว่า ค่ะ แนวแนวคิดพื้นฐานของการพัฒนาชุมชนก็คือการพัฒนาชุมชนเน้นการมีส่วนร่วมนะคะ เน้น การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ซึ่งคำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ การที่คนในการดูแลรักษาความสะอาด และสร้างกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้น คือแนวคิดพื้นฐานนะคะ คือเน้นการมีส่วนร่วมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ขอไข่ค่ะ ข้อสิบสี่ค่ะ ถ้าต้องการพัฒนาตนเองให้พูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ควรเริ่มต้นจากวิธีใดเป็นอันดับแรก ข้อกอไก่นะคะ ซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ ขอไข่ เริ่มเรียนรู้คำศัพท์และประโยคง่ายๆในภาษาอังกฤษ คอ คอควาย เล่นเกมออนไลน์ให้เก่งที่สุด งองู ดูรายการโทรทัศน์ภาษาไทยมากๆ ซึ่ง การที่เราจะพัฒนาตนเองให้พูดภาษาอังกฤษได้ดี นะคะ เราก็ต้องการ เริ่มจากการรู้คำศัพท์และประโยคง่ายๆในภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ซึ่งการซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ก็ไม่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ การเล่นเกมออนไลน์ให้เก่งที่สุด ก็ไม่ใช่นะคะ ดูรายการโทรทัศน์ภาษาไทยมากๆ ซึ่งเขาก็บอกว่า พัฒนาตนเองเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยก็ไม่ใช่แล้วค่ะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เริ่มเรียนรู้คำศัพท์คำศัพท์และประโยคง่ายๆในภาษาอังกฤษค่ะ ข้อสิบห้าค่ะ นักเรียนจะช่วยพัฒนาครอบครัวของตนเองได้อย่างไร กอไก่ บอกให้พ่อแม่ซื้อของเล่นให้เยอะๆ ขอไข่ ตั้งใจเรียนและช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ คอควาย ชวนเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้านทุกวัน งองู ตื่นสายและนอนดึกทุกวัน นักเรียนจะช่วยพัฒนาครอบครัวตนเองอย่างไร ช่วยพัฒนาตนครอบครัวนะของตนเองได้อย่างไร บอกให้พ่อแม่ซื้อของเล่นเยอะๆ ซึ่งก็ ไม่ได้ช่วยพัฒนานะคะ เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ ตั้งใจเรียนและช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ อันนี้เก็บไว้ก่อน คอควาย ชวนเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้านทุกวัน ซึ่งการเล่นเกมก็เป็นความสุขส่วนตัวนะคะ ไม่ได้พัฒนาครอบครัว ตื่นสายและนอนดึกทุกคืน ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้มีผลดีต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่ได้เป็นการพัฒนาของตนเองนะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกคือ ตั้งใจเรียนและช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆค่ะ ข้อสิบหกค่ะ เมื่อนักเรียนช่วยคุณแม่ล้างจานทุกวัน ทำให้คุณแม่มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น นี่คือประโยชน์จากการพัฒนาสิ่งใด เราช่วยคุณแม่ล้างจานทำงานบ้าน และคุณแม่มีเวลาพักผ่อน อันนี้คือประโยชน์จากการพัฒนาสิ่งใดนะคะ จากการพัฒนากอไก่การพัฒนาตนเอง ขอไข่การพัฒนาครอบครัว คอควายการพัฒนาชุมชน งองูการพัฒนาสังคม ซึ่งถ้าทุกคนจะตอบก็ต้องบางคนอาจจะคิดว่าต้องตอบการพัฒนาตนเองใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่ค่ะ คือการพัฒนาครอบครัว เพราะเนื่องจากนักเรียนช่วยเหลืองานบ้านทำให้เกิดความสะดวกสบายคุณแม่มีเวลาพักผ่อนทำให้เกิดความสะดวกสบายต่อคุณแม่มีเวลาพักผ่อนนะคะทำให้เกิดความสุขในครอบครัว คือการพัฒนาครอบครัวค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ ข้อสิบหกนะคะเออข้อสิบเจ็ดนะคะ การที่คนในหมู่บ้านช่วยกันปลูกต้นไม้ริมถนนทำให้หมู่บ้านดูสวยงามและ ร่มรื่นมาก นี่คือประโยชน์จากการพัฒนาสิ่งใด ค่ะ ก็จะเห็นว่า คนในหมู่บ้านช่วยกันปลูกต้นไม้ริมถนนนะคะทำให้หมู่บ้าน หมู่บ้านก็คือชุมชนนะคะ หมู่บ้านก็คือชุมชน คำตอบก็คือ คอควายค่ะ การพัฒนาชุมชนนะคะ ให้น่าอยู่ ข้อสิบแปดนะคะ ถ้าครูต้องการแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลและบาสเกตบอล เพื่อให้เห็นว่ากีฬาชนิดใดได้รับความนิยมมากที่สุด ควรใช้สถิติใดในการนำเสนอข้อมูลกอไก่ค่ามัธยฐาน ขอไข่ค่าเฉลี่ย คอควายกราฟแท่งนะคะ งองูพิสัยนะคะ ซึ่งครูจะอธิบายว่าค่ามัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลางของข้อมูล เมื่อเรียงลำดับแล้ว เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ามัธยฐานก็คือสามค่ะ คือค่ากลางนะคะ ค่ากลางของข้อมูลนะคะ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือข้อมูลตัวตัวเลขค่าต่อเนื่อง ไม่เหมาะกับการเปรียบเทียบ เช่น ค่าเฉลี่ยของคนอายุระหว่าง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ปีเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น เก้าสิบแปดจุด แปดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะคะ คอควายกราฟแท่ง กราฟแท่งคือเหมาะกับการเปรียบเทียบจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลประเภทต่างๆนะคะ งองูพิสัยก็คือค่าความแตกต่าง ระหว่างคะแนนสูงสุดกับต่ำต่ำสุดนะคะ ซึ่งเราต้องการแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล และบาสเกตบอลนะคะ ต้องใช้ สถิติการนำเสนอข้อมูลแบบใดนะคะ ก็คือกราฟแท่งนะคะ ค่ะ ข้อสิบ เก้านะคะ ข้อสิบเก้า ข้อใดคือความหมายของเว เวทีประชาคมที่ถูกต้องที่สุด กอไก่ การที่คนในชุมชนมารวมตัวกันเพื่อจัดงานวัด ขอไข่ การที่คนในชุมชนมารวมตัวกันเพื่อพูดคุยและแก้ปัญหาต่างๆของคนในชุมชนร่วมกัน คอควาย การที่คนในชุมชนมารวมตัวกันเพื่อเล่นเกมสนุกๆ งองู การที่คนในชุมชนมารวมตัวกันเพื่อทำบุญเท่านั้น <coughs> ค่ะ ความหมายของเวทีประชาคมนะคะ เวทีประชาคมคือการที่สมาชิกหรือคนในหมู่บ้านมาพบปะ กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมกันตัดสินใจเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหา ในหมู่บ้านหรือในชุมชนของเรานะคะ ค่ะคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อขอไข่คือ การที่คนในชุมชนมารวมตัวกันเพื่อพูดคุยและแก้ปัญหาต่างๆของคนในชุมชนร่วมกันค่ะ ข้อ ยี่สิบ นะคะ การทำไมการที่ประชาชนในชุมชน มีส่วนร่วมในการทำเวทีประชาคมจึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อกอไก่ เพราะเป็นหน้าที่ของผู้นำชุมชนเท่านั้น ขอไข่ เพราะจะทำให้ได้รับเงินรางวัล คอควาย เพราะจะได้ช่วยช่วยปัญหาของชุมชนได้รับการแก้ไข และให้ถ้าทำให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้น งองู เพราะจะทำให้เจอเพื่อนใหม่ๆ ซึ่งครูก็บอกไปในข้อที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ว่าคือเวทีประชาคมคือคือการที่ คนในชุมชนมาร่วมพบปะกัน และตัดสินใจแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนนะคะ ซึ่ง หน้าที่ของผู้นำชุมชนนะคะ หน้าที่ของผู้นำชุมชนไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้นำชุมชนเท่านั้น ต้องเป็นของทุกคนในชุมชนนะคะ จะได้รับเงินรางวัล เงินรางวัลไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคะ ของการพัฒนาชุมชนค่ะ ไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่ปัจจัยหลักของการทำเวทีประชาคมนะคะ แล้วก็ การช่วยแก้ปัญหาของชนในชุมชนได้รับการแก้ปัญหาทำให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้น อันนี้คือ ถูกต้องนะคะ คือ คือ หลักของการทำเป็นทำประชาทำเวทีประชาคมนะคะ ข้ององูจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะคำตอบคือข้อคอควายค่ะ ค่ะ ครบ ยี่สิบ ข้อแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วิชาการพัฒนาตนเอง ชุมชนและสังคมนะคะ หวังหวังว่านักศึกษาสกรทุกท่านคงได้ประโยชน์จากการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการติวเข้มเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ